手千古玦恋。
อะฮะฮะ
อืม ไม่ไหวแล้วดื่มอีกไม่ได้แล้ว
มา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  ดื่ม มามาดื่มต่อ
อ๋อ
อ่อนหัดตอนนั้นที่ข้าเป็นใหญ่ที่หนองน้ำยวนหลิงเจ้าอยู่ไหนยังไม่รู้เลย ฮะ ไม่ใช่เมื่อครู่เจ้าเมาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปไหนเหรอ
ฮะ
เฟิ่งหรันสร้างจุน
ข้าข้า
ตกลงกันแล้วว่า ไม่เมาไม่กลับนี่
ข้า
มา มา ดื่มต่อ
เฮ้ยดื่มอะไรแล้วนี่จะปล่อยข้านะ
โอ้
ฮะ อะฮะฮะ ฮะ กุญแจผนึกวิญญาณกล้ามัดข้าด้วยกุญแจผนึกวิญญาณเหรอแกให้ข้าเดี๋ยวนี้นะ จิงเจี้ยนจิงเจี้ยน จิงเจี้ยนเจ้าแกให้ข้าเดี๋ยวนี้นะ
อืม
จิงเจี้ยนตื่นเดี๋ยวนี้นะ
อืม อืม เออ เกิดเรื่องอะไรขึ้น
เจ้ายังคิดจะทำอะไรอีก
อ๋อ
เจ้าออกมานี่
อ๋อ อ๋อ สร้างจุนระงับโทสะ เมื่อวานจิงเจี้ยนบอกไปว่าเขาไม่แข็งสร้างจุนกลับต้อนรับขับสู้อย่างดีถึงกับทำให้ข้ากับเจ้าเมากันอยู่ตรงนี้
นั่นข้าทำไปเพราะ
เพื่อมอมสุราข้า สลัดข้าทิ้ง
ใช่แล้วทำไม ทั้งที่เจ้าก็รู้ว่าข้าไม่ยินดีจะอยู่กับเจ้ากลับแซงมาทำทีสุภาพต่อหน้าข้าองค์ชายเรามีเวลาแต่ข้าไม่มีเวลาเล่นละครกับเจ้าด้วย เพื่อไม่ให้ข้าสละเจ้าทิ้งถึงกับใช้กุญแจผนึกวิญญาณมัดข้าไว้ ที่แท้พวกเซในตำหนักสวรรค์ก็ไม่มีใครดีสักราย
สร้างจุนระงับโทสะ เมื่อคืนจิงเจี้ยนเมาจริงๆ ใช้กุญแจผนึกวิญญาณเมื่อใดจะไม่ได้เลยจริงๆมิฉะนั้นจิงเจี้ยนใช้ตำหนักสวรรค์
ไม่ต้องพูดมากแกมัดให้ข้า
กุญแจผนึกวิญญาณนี้เป็นของวิเศษของเสด็จพ่อข้าทำอะไรไม่ได้จริงๆ
จะว่าอะไรนะ ฮะ แกมาเดี๋ยวนี้
เอ่อ ซ่างจวินอาจจะไม่ทราบของวิเศษชิ้นนี้ของเสด็จพ่อข้าไปดึงเอาจิตแห่งทุ่งหญ้าแดนบุรพาวิญญาณเหล็กนิลแห่งชมพูทวีปปราณเพลิงอัคคีแห่งทักษิณชีพจรเยือกน้ำแข็งแห่งทะเลเหนือใช้วิชาของพิภพเทพหลอมจนสำเร็จโลกนี้ไม่มีใครแก้ได้เมื่อผูกไปแล้ว ก็จะผูกสมัครรักกันไปตลอดทั้งชีวิต
จริงเจียน